สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสาธิตการเอากาวออกจากแผ่นกรอบป้ายนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นที่รีดฟิล์มนะครับดันเอานะครับแต่ให้ง่ายนะครับผมจะมีตัวช่วยก็คือ เป็นสเปรย์ 3M นะครับเป็นตัวเช็ดคราบกาวนะครับฉีดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 1-2 นาทีนะครับ แล้วเราก็เช็ดออก คันนี้ลูกค้า ย้ายจากป้ายเบนซ์นะครับไปใส่กับ Ford Everest นะครับก็ต้องมีการ ถอดกรอบออกจากรถแล้วก็ มีการติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ กาวในส่วนนี้มันจะติดกับตัวกรอบแล้วก็แผ่นอลูมิเนียมนะครับดังนั้นที่รถก็จะไม่มีกาวนะครับอลูมิเนียมก็ตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ส่วนเมื่อถอดออกมานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ คือที่เราถอดออกมา แต่ในส่วนนี้ค่อนข้างจะเอาออกยากมากนะครับ ทางร้านจะเปลี่ยนแผ่นใหม่จะไม่ใช้แผ่นเดิมนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเอาไปซ่อมสีนะครับ ที่อู่หรือที่โชว์รูมนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่เอากาวออกให้นะครับ เขาก็จะแปะซ้อนแปะทับไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ไม่แน่นนะครับ เพราะว่ามันเอาออกยากบางทีตามอู่ตามศูนย์เขาก็ ไม่เสียเวลาทำให้ครับ เขาก็ แปะทับไปเลย ในส่วนคราบกาวที่เราลอกออกนะครับ มันจะเหนียว ดังนั้นแนะนำให้ใช้ทิชชู่ ถ้าเราใช้ผ้านะครับ แนะนำก็ทิ้งเลย เพราะว่ามันจะซักยากมากครับ ครับเมื่อเราเอากาวเดิมออกหมดแล้วนะครับเราก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาด ด้านหลังอีกรอบนะครับเพราะว่าสเปรย์ที่เราฉีดไปนะครับมันจะค่อนข้างจะมันนะครับ และถ้าพื้นสัมผัสตรงนี้มันมันนะครับมันก็จะทำให้ติดกับกาวได้ไม่แน่นนะครับ หรือถ้าที่ร้านจะใช้เป็นแอลกอฮอล์ฉีดนะครับ แอลกอฮอล์ธรรมดาทั่วไปที่ใช้ล้างแผลนะครับ เพื่อ ขจัดคราบมัน ออกนะครับ แล้วก็เช็ดออก คราวนี้เราก็สามารถติดกลับเข้าไปใหม่ได้นะครับ ป้ายก็จะแน่นเหมือนเดิมเหมือนที่เราติดครั้งแรกเลยนะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ แผ่นเพจลักษณะนี้นะครับ พร้อมที่จะติดกลับเข้าไปใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ